ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ Channel ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ มี FC นะครับทักเข้ามาหาอยากจะเคาะฝาท้าย ดีแม็ก นะครับนี่ ฝาท้าย ดีแม็ก เคาะแบบไม่ต้องทำสี นะครับเคาะแบบไม่ต้องทำสีเพราะว่า FC เขาจะไปติดเคปล่าใหม่ นะครับช่างศักดิ์ก็รับงานมาเนี่ยก็ถอยชนต้นไม้มั้งเห็น FC บอกถอยชนต้นไม้เนาะก็บุบบุบตรงกลางแล้วก็ตรงมือเปิดฝาท้ายแล้วก็ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเคาะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีซับใน มันมีซับในอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไล่เคาะให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จะพยายามทำให้สวยที่สุดนะครับทำให้สวยที่สุด ครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งเป็น ตัดขอบแม็กไลเนอร์เนาะ ตัดขอบแม็กไลเนอร์ ตัวฝาปิดท้ายแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะครับผม นี่อันนี้ก็ มียุบด้านในนะครับโอ้ยุบเยอะนะเนี่ย ยุบเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ยุบเยอะ ก็ ลุยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเคาะกันเลยนะครับทุกคน
เคาะแบบเนียบๆครับ ช่างศักดิ์ งานประณีตครับวันนี้ งานเร่งสักหน่อย เคาะแบบไม่ทำสีนะครับ ไว้ใจช่างศักดิ์ Channel
ร้อนก็ใช้ ไอ้นี่พันนะครับที่พันสายไฟพันไว้ มันจะใช้ลูกพี่ใช้งานบ่
ค้อนก็ต้องพันทุกอย่างนะครับ ข้างนอกและข้างในค้อนตู้หรือว่าอะไรต้องพันทุกอย่างนะครับ ท่านผู้ชม ไม่พันไม่ได้นะครับ มันจะเป็นรอย เคาะแรงไปก็ไม่ได้นะครับ น้ำทุเรียนขึ้นแน่นอน ขั้นตอนนี้ก็ ไม่ง่ายและไม่ยากนะครับ เรื่อยๆ
ใจเย็นนะใจใจร้อนไม่ได้
ต้องใจเย็นๆเท่านั้น
ใจร้อนแล้ว นี่ขนาดตรงนี้เหลือสันนะครับสัน สันยังเหลืออยู่ สันตอนแรกจะเป็นแอ่งหมดเลยตรงนี้ ก็ค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆครับผม
ก็ เอฟ ซี
เป็นแอ่งตอนนี้ก็เป็นน้องนะ
เอฟ ซี ถอยชนต้นไม้ครับ มันก็จะบุบบุบบัมบัมหน่อย เยอะเลยล่ะครับท่านผู้ชม ดูสันข้างบนก็รู้ครับว่า ถอยแรงไหม ก็แรงพอสมควรอยู่ นี่ครับ ช่างฟิล์ม ส่วนตากล้องก็ให้กำลังใจ แล้วก็ดูไป
ดูไปภาคไปใช่ไหม
ดูไปก็พากไปบ้าง
ยางงุ่นในแม่ยางงุ่นในแม่เย่ท่าเดียวได้ไหม
อ๋อ
เออ เออ ยางงุ่นน้ำ
นี่ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ว่าจะใช้ยังไงครับ นี่ครับ
ใช้ผ้าต้องใช้ผ้าพัน
ใช้ผ้ารองเหล็ก รองทุกอย่างนะครับ ผ้านี้ใช้รองทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาเทปพันสายไฟรองมันมันจะได้หนาหน่อยมันจะได้ <laughs> เอามา
โอ้ ช่างศักดิ์ก็มือไม้อ่อนแล้วนะครับ
หนักไปหน่อยเมื่อคืน
ไม่ได้หนักไปหน่อยแล้วครับ มันจะเกินเลยแหละครับ
ต้องเอาเทปพันสายไฟพันหรือไม่ก็กระดาษกาว ไม่ให้เหล็กมันกระแทกกันนะครับถ้าเหล็กมันจะเหล็กมันกระแทกเหล็กแล้วมัน มันเป็นหนามทุเรียนแล้วมันจะเก็บละเอียด เก็บละเอียดยาก
กันกันที่เก็บรายละเอียดมากกว่าเดิมนะครับ มันจะช่วยในตรงนี้ครับ มันจะไม่ได้มีแผลเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าใช้
ต้องกระชับ
เทปรอง หรือมันกระชับกัน มันจะได้ไม่กระแทกกันมาก ลดความแรง นี่ก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างศักดิ์
ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ท่านผู้ชม
เพราะว่าบริเวณ ครับผมขอบคุณมาก
นะครับ โอ้ เพื่อนบ้านใจดีนะครับ ชวนกินเบียร์นะครับ ช่างศักดิ์บอกว่า
หิวยังหิวหรือยัง ใกล้แล้ว
มันจะเกินแล้ว ช่างศักดิ์บอกว่ามันจะเกินแล้ว โอ้โห เพื่อนบ้านนี่คอแข็งมากๆเลยครับ เอาเบียร์น้ำเบียร์เมื่อกี้นี้ โอ้โห ยกทีเดียว หมด โอ้โห คอแข็งแค่น้อย เนี่ยดันมันขึ้นมานะครับ ส่วนไหนมันบุบ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าลูกค้าต้องเอาไปเอาไปอะไรนะช่างศักดิ์
ไปหุ้มแคปล่า
ไปหุ้มแคปล่านะครับ
เราจะไปหุ้มแคปล่าลูกค้าไม่อยากจะไม่อยากจะทำสี ก็เลยเปลี่ยนเป็นหุ้มแคปล่าแทน
ก็ ไม่อยาก
เราต้อง ถ้าเอาไปทำสีเราถ้าเอาไปทำสีเราก็ เราเคาะอันนั้นก็ได้ เคาะหยาบๆกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าตอนนี้ไม่เขาไม่ทำสีก็เราก็ต้องเคาะให้ละเอียด
การที่จะทำแบบนี้ได้ก็งานก็ต้องแบบว่าไอ้แผลมันต้อง เล็กหน่อย แผลไม่ใหญ่มาก
ใช่ใช่ แต่ไม่ใหญ่มาก
ถ้าแผลใหญ่ๆก็
ก็ก็ต้องทำสี
ต้องทำสี แผลเล็ก ก็ทำอย่างนี้ได้ แผลใหญ่ก็แนะนำ
แต่ถ้าตรงไหน
แนะนำให้ทำสีนะครับ มันไม่สวยแน่แผลครับ
แต่ถ้าตรงไหนมันเหล็กสองชั้นมันก็จะลำบากนิดนึง อย่างอย่างตัวนี้มันเหล็กสองชั้น
ครับ ฝากระโปรงรุ่นนี้
ฝาปิดท้ายไม่ใช่ฝากระโปรง
มัน ฝาฝาท้ายรุ่นนี้ก็เป็นเหล็กสองชั้นนะครับ
มันจะมีสองชั้นเป็นบางจุด
สองชั้นเป็นบางจุด จุดสันมันนี่แหละครับ
หนีบไว้หนีบไว้ไม่ให้มันเด้ง
นี่ครับ ขาต้องหนีบ ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายนะฮะ การเคาะ ดูนะฮะ
เนี่ยตรงนี้มันจะลงมันจะลงยากนิดนึงตรงนี้เริ่มจะเริ่มจะได้แล้ว เพราะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเราไล่ตรงนี้ก่อน เราไล่ตรงที่มันนูนๆตรงนี้ก่อน
นี่ฮะ เพื่อ เอฟ ซี มี เอ่อ ฝาท้าย บุบ เล็กๆน้อยๆก็ติดต่อช่างศักดิ์ได้นะครับ
ราคาคุยกันได้ครับตามแผล
ราคาคุยกันได้ครับ ตามที่แผลครับ ถ้าแผลใหญ่ก็เคาะได้ครับ แต่ต้องใช้เวลาและต้องทำสีด้วยครับ ถ้าแผลใหญ่ ถ้าแผลเล็กก็ ไม่ทำสีอะไรก็
อาจจะไม่ต้องทำสีก็ได้
คุยกันได้ครับ ถ้าใหญ่ไปก็ ต้องมีการทำสีฮะ
เราจะข้อเราจะเน้นเฉพาะแผลนะครับเน้นเน้นเฉพาะสัน เน้นเฉพาะสันอย่างเดียวเราจะไม่เราจะไม่กินบริเวณพื้นที่กว้างนะครับ
นี่นะฮะ
น้ำหนักการเคาะก็ เบากว่าเดิม
ต้องละเอียดกว่าเดิมทุกอย่าง
เบาเบาเบากว่าแบบที่เราเคาะทำสี ต้องเบากว่า
ยกระดับทุกอย่างนะครับ ท่านผู้ชม การเคาะ
ใจก็ต้องเย็น
งานฝีมือล้วนๆนะฮะ
ไม่งั้น ไม่งั้นงานออกมาไม่สวยแน่นอน ด้านในเราดันเราดันดันแค่ตรงที่มันบุบ
เน้นถ้าถ้าลูกถ้า เอฟ ซี จะเคาะเองก็
ทำตามช่างศักดิ์ได้เลย
ต้องเน้นนะฮะ ทำตามช่างศักดิ์ได้เลยครับ เน้นที่จุดเดิมนะฮะ
ก็เคาะที่สูงดันที่มันต่ำขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมตอนนั้นมันตรงนี้มันสันใหญ่มากเลยตรงนี้ นี่มันเริ่มเริ่มกระชับเข้ามาเริ่มลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
ช่างฟิล์มครับเป็นไงสวงหรือยังครับ
ผมไม่ค้างนะ
อ๋อ
ตากล้อง
ตากล้องค้างครับตากล้อง ดื่มเยอะไปหน่อย
อันนี้ลูกค้าให้เวลาแค่กี่ชั่วโมง ก็นัดลูกค้าไว้บ่ายบ่ายสองโมง แต่น่าจะเลทไปอีกชั่วโมงนึง ครับ
งานนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะงานนี้ งานนี้ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ก็ตรงไหนที่มัน ตรงไหนที่มันไม่มีไม่มีซับในมันจะเคาะง่าย ถ้ามันมีซับในมันต้อง มันต้องอ่า ต้องดัน
นี่นะฮะอีกแผลหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
แผลเนี่ยมีซับใน
นี่ฮะ แผลนี้ซับในล้วนๆครับ
เออตรงนี้มีซับในตรงนี้เลย
จะให้ดูนะฮะ โอ้
เห็นไหมเห็นซับในไหมนี่ นี่มีซับใน ต้องใช้เหล็กเล็กๆเข้าไป เคาะเข้าไปงัด
นี่นะครับซับในครับทุกคน นี่ซับใน นี่นะฮะ วิธีวางเหล็กเฉพาะจุดนะฮะ ถ้าแผลเล็กก็ต้องวางเหล็กเฉพาะจุดนะฮะ เฉพาะจุดที่เราจะเคาะนะฮะ
เห็นไหมเริ่มลงแล้ว เริ่มเริ่มมันเริ่มลงไปแล้ว เดี๋ยว
นี่ฮะ
เดี๋ยวเราเคาะเสร็จแล้วก็จะขัดเงาให้ลูกค้าหน่อย
ใกล้จะได้แล้วฮะใกล้จะได้รูปไล่ทรงแล้วนะฮะ
ต้องใจเย็นนะครับทุกคน ใจเย็นมากๆไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็ต้องพัน
นี่ช่างศักดิ์ก็พันเหล็กอีกนะฮะ ต้องพันทุกอย่าง เพราะไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นมาอีกนะฮะ ถ้าพันไม่ดีก็มีอาจจะมีแผลเพิ่มขึ้นมาได้นะฮะ
ไม่ได้ให้แผลเพิ่มไม่ได้นะ
ถ้าพันไม่ดีก็แผลเพิ่มแน่นอนนะฮะ
แผลเพิ่มไม่ได้จริงๆ ก็โอเค อันนี้ลูกค้าไม่อันนี้ลูกค้าไม่ติดหรอก
นี่ฮะรุ่นนี้ก็เป็น D-Max นะฮะ Isuzu D-Max
ดีแม็กอ่าตัว ตัวแรกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
D-Max ตัวไหนครับช่างศักดิ์
ดีแม็กอ่า All New ตัวแรกเลย
อ๋อนิวตัวแรกครับเพราะว่าลูกค้าไม่อยู่แล้วครับ
ลูกค้ามาถอดไว้
ลูกค้า ไปกินข้าวแล้ว อ่ะอันนี้จบกันแค่นี้ก่อนครับเสร็จแล้วค่อยถ่ายให้ดูอีกนะฮะว่า
ใช่
หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ
อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายดูอีกทีนึง
เสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ
โอ้ยวันนี้ช่างโฟมสุดยอดจริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็สภาพที่เคาะเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้สวยงามนะครับ สีก็ ไม่มีแตก ครับ นี่ครับ รูปดูก็รู้ครับว่า โอเคครับ ดูนะฮะ ดูตรงสันมัน โอเคแล้วครับ นี่ครับดู แต่ถ้ามันลูกค้าดูแล้วยังนั้นแม่ก็มันได้แค่นี้นะฮะ มันได้แค่นี้ สภาพที่เสร็จแล้วครับ โอ้ได้แค่นี้ก็ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันสองชั้นครับ เพราะมันเข้ายากหรือว่าอะไรติดขัดหลายอย่างครับ เสร็จแล้วก็สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้นี่ก็ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ เคาะตรงนี้ ช่างศักดิ์จัดให้ ท่านผู้ชมว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ ติดขัดตรงไหนก็ คอมเมนต์มาได้ พร้อมแก้ไข ปัญหาตรงนั้นครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ สุดยอด นี่ก็ช่างศักดิ์กำลัง ตัดแม็กไลเนอร์ให้ลูกค้าครับ โอ้เป็นยังไงบ้างครับช่างศักดิ์ มือดำหมดแล้วอ่านะครับ ดูช่างศักดิ์ตัดนะฮะ แม็กไลเนอร์ นี่ครับ ยอด ร้อนน่าดู โอ้เป็นยังไงบ้างช่างศักดิ์
ยอด
นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับรอกระดาษทรายขัดครับ
รบกวนชาวบ้านเขานั่นเนี่ย
นี่ครับรบกวนชาวบ้านเขาครับ มันก็อยากคืนนิดหนึ่งนะครับสองสำหรับช่างศักดิ์ นี่ครับจะมาขัดโอ้โห ช่างศักดิ์ โอ้ดำปื๋อเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ขัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมบาดมือ วันนี้ก็ กินเวลาไปเยอะเหมือนกันครับโอ้โหตั้งแต่เคาะนะครับ เคาะก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ก็หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงครับเคาะ
กระดาษใส่ยังวะเนี่ย
กระดาษทรายไม่ได้เรื่องแล้วหนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการตัด ช่างศักดิ์ก็จัดให้ ตามท้องเรื่อง อ่ะ อีกไว้แค่นี้กันนะครับท่านผู้ชม นี่ช่างศักดิ์ก็เหมือนทหารเลยนะครับ
นี่แหละทุกคน
อันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม